ทำงานประจำแนะนำการเริ่มต้นทำช่องแบ่งเวลามีวินัยคร่าวๆได้ไหมนะครับมีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับถ้านึกอะไรไม่ออกต้องการหารายได้เสริมอย่างเดียวก็เริ่มต้นจากรีวิวของที่มีอยู่ในบ้านทั้งหมดแบ่งเวลาก็คือวันหยุดสัก1วันสมมติว่าเราทำงานประจำหยุดวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับวันเสาร์ทำงานอะไรให้เรียบร้อยก่อนวันอาทิตย์สละเวลาทั้งวันนั้นเนี่ยเอาของที่มีอยู่ในบ้านทั้งหมดมานั่งรีวิวครับทำเป็นสต็อกเพื่อที่จะพอโพสต์คลิปให้ได้วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ครับแบ่งเวลาเป็นแบบนี้นะครับจะได้ไม่ซีเรียสเพราะว่าถ้ากลับมาจากหลังเลิกงานแล้วเราอาจจะเหนื่อยเกินไปนะครับนั้นเนี่ยก็เอาเวลาหลังเลิกงานเนี่ยมาศึกษาความรู้เพิ่มเติมหาไอเดียอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มาลุยหนักๆวันอาทิตย์อย่างนี้ดีกว่านะผมคิดเป็นตารางให้แล้วกันเนาะจะได้ไม่เครียดแล้วแต่นะครับแล้วแต่นะครับสมัยก่อนผมทำงานประจำอ่ะผมจะแบ่งเวลาหลังเลิกงานเลิกงานเสร็จปุ๊บกลับมาบ้านผมก็จะหาความรู้แล้วก็ลงมือทำวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะไปตระเวนสัมมนาอ่านหนังสือทำอย่างนี้อยู่ประมาณเกือบ5ปีเหมือนกันนะครับกว่าจะแบบเริ่มลืมตาอ้าปากได้ครับลืมตาอ้าปากได้ก็คือแบบมีรายได้เข้ามาเกินในตัวของรายได้ประจำครับสมัยนี้เร็วกว่าสมัยนี้เนี่ยคนพอมียอดมีรายได้มีความรู้ปุ๊บทำคลิป TikTok ทันทีเห็นไหมฮะเขามาแชร์นี่มีประโยชน์นะครับเขาไม่ได้มาอวดโชว์ยอดขายคอร์สบางคนทัศนคติแย่เหลือเกินนะครับมันขายคอร์สมันขายคอร์สมันหลอกลวงมันหลอกลวงนะครับอะไรที่มันดีเราก็ดึงออกมาแล้วกันอะไรที่เราคิดว่ามันไม่ดีเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับเงินมันอยู่ที่เรานะครับเขาไม่ได้มาหลอกลวง call center นะครับไปด่า call center อะไรอย่างนั้นจะดีกว่านะครับบางคนเขามาให้ความรู้แล้วเขาหวังว่าจะแบบถ้าคุณอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมมาซื้อคอร์สกับเราได้ถ้ามาสมเหตุสมผลเราอยากจะจ่ายเงินเพื่อแบบลดเวลานะครับอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นพวกหลอกลวงอะไรเงี้ยสิ่งที่ดีๆก็ดึงเข้ามาแล้วกันนะอะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่สนใจแล้วกันนะครับ